เพื่อนครับมีท่านใดทราบหรือไม่ว่ารถกระบะมีตู้แบบนี้จดทะเบียนไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ช่องอ๋อมซ่ามีมาบอกด้วยแบบที่หนึ่งนะครับรถกระบะที่ติดตู้มาแบบนี้จดทะเบียนเป็นรถกระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะครับแบบที่สองรถกระบะที่ติดตู้มาแบบนี้นะครับจะจดทะเบียนเป็นรถกระบะบรรทุกแบบตู้ทึบซึ่งการจดเนี่ยจะต่างกันไปตามลักษณะของตู้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยจดกันให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อการต่อภาษีรายปีด้วยนะครับ
ปกติเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วค่ะ แต่ก่อนนี้ก็เที่ยวตามพักรีสอร์ทตามโรงแรมโดยตลอดค่ะ และหลังมาก็มาเปลี่ยนตั้งแต่โควิดอะช่วงโควิดเราก็ไม่อยากที่จะมีปัญหาเรื่องเชื้อโรคกลัวไปติดโควิดตามที่พักต่างๆเนี่ยค่ะ คนหมู่มากก็มาเล่นรถเต็นท์หลังคาก่อน เต็นท์หลังคาเสร็จแล้วก็เริ่มชักอายุมาก อายุมากก็จะปีนขึ้นปีนลงไม่ค่อยไหว และอีกอย่างหน้าร้อนมันก็จะลำบากเลยไม่มีแอร์ ก็เลยสนใจก็ดูดูติดตามคุณอีทเนี่ยค่ะ ช่องอ๋อมซ่าเนี่ยค่ะ ว่าเออรถแนวไหนจะโอเคจะเหมาะอะไรเงี้ย เพอิญก็มาชอบหลังๆเขานิยมทำเอาใช้ตู้ทึบมาทำชอบคือมันไม่เทอะทะไม่เหมือนกับรถบ้านโดยโดยตรงใช่ไหมคะมันจะใหญ่เทอะทะ อันนี้เราก็ทำทรงหลังคาก็คือเป็นตู้ทึบ แต่แล้วก็มาช่วยออกแบบตามที่เราชอบความหนาอย่างนี้นะ เจาะอย่างนี้นะ ใส่หลังคาหรือแหลกตรงนี้นะอะไรเงี้ยเพิ่มเติมสะดวกสบายกว่า เต็นท์หลังคาเยอะเลย เพราะว่าสามารถเปิดแอร์ได้ไปจอดนอนตรงไหนก็ได้สบายนะคะ สะดวกสบายเราใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวหรือเตาหรือว่าอะไรทุกอย่างอ่ะเราสะดวกสบายมากเลยค่ะชอบแนวนี้แต่ว่าชอบทำแบบ safe safe ด้วยการลงทุนก็ไม่หนักมากอะค่ะการขับขี่ก็คล่องตัวกว่ารถบ้านโดยตรงอะนะคะคล่องตัวมากกว่าทรงก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยต้านลมเท่าไหร่เหมือนตู้ทึบโดยทั่วไปคือว่าไม่กินน้ำมันด้วยนะกินตกประมาณทางลาบก็ประมาณสิบสี่กิโลลิตรขึ้นเขาใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสิบสามกิโลลิตรค่ะ ส่วนมากตู้ทึบที่ดังๆก็คือจะรังสิตอะค่ะก็ได้ไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็โอเคเขาก็เคยทำมาหลายๆคันรถฟู้ดทรัคอะไรพวกเนี้ยแต่เราจะไม่ไม่ไม่ชอบฟู้ดทรัคนั้นเพราะว่าประตูบานมันเยอะเกินไปเราจะชอบแบบขนาดบานตามที่เราต้องการนะคะเราก็เลือกขนาดเองอะไรเองแล้วก็มาติดกระจกเองกระจกก็คือไปไปให้ร้านทำกระจกบ้านเลยอะค่ะโดยตรงเลยอะค่ะอาจจะไม่ไม่เหมือนใครอาจจะฉีกออกมาหน่อยนึง <laughs> ตามที่ดูช่องคุณอีทอะค่ะอ๋อมซ่าเนี่ยค่ะที่บอกว่าเคยเห็นว่าเขาไปต่อตู้ที่ร้านเซนนะคะก็เลยไปไปทำอะค่ะที่เขาจะมีหลายทรงมากเลยนะเราก็ดูตามแบบที่ร้านเขาอะว่าทรงนี้ทรงนี้อ่าเราก็เลือกทรงนี้ว่ามันก็ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ต้านลมสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยวัดขนาดบอกช่างว่าชั้นลอยเนี่ยขนาดเท่านี้แล้วเราอยากได้แบบสไลด์ออกมาเพราะว่าแฟนจะสูงเกือบร้อยแปดสิบอ่ะเราก็เอาสไลด์ออกมาก็คือความยาวสไลด์ออกมาก็ร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรความกว้างร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแฟนจะนอนข้างบนไงคะเราก็นอนข้างล่าง ถามว่าครบก็ครบแล้วแต่ว่าความอยากได้ก็คืออยากจะได้แบบที่ชาร์จไฟเพิ่มหน่อยนึงอาจจะใส่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆขึ้นอีกแผงไว้ข้างบนปกตินี่คือเป็นแบตลิเธียมอย่างเดียวยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยแปดสิบแอมป์อยากจะเพิ่มให้มันเวลาขับรถเนี่ยชาร์จด้วยไดชาร์จได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกใช่ไหมคะบางทีอาจจะไปเจอที่เขาไม่มีไฟให้ใช้อะไรเงี้ยมันก็จะได้เพิ่มความมั่นใจอีกอีกอย่างหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปชมภายในตัวรถเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไม่ซับซ้อนมากเพราะเราทำแบบง่ายๆอะค่ะสะดวกไว้ก่อนค่ะเชิญค่ะ จุดแรกที่จะพามาชมนะคะนอกรถก่อนค่ะการตกแต่งรถรุ่น
ครับ
All New หนึ่งจุดเก้า
อือฮึอือฮึ
ปีหนึ่งแปดเนี่ยหลายปีแล้ว
โดยโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยคือรถขับสอง
ขับสองค่ะ
อ่าธรรมดาทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับไม่ได้ขับสี่นะขับสอง
ค่ะขับสอง
นะครับแต่แรงมากใช่ไหมคันนี้
และโอเคอยู่ไม่รู้เขา remap มายังช่างเจ้าของเก่าเพราะว่าซื้อมือสองยังสภาพดีเครื่องเครื่องนิ่มซื้อมาในราคาสองแสนห้าหมื่นหกพัน
อ่า อือฮึ สองแสนห้าหมื่น
หกพัน
หกพันด้วย
ค่ะ
มีติ่งนิดนึง
นิดนึง
มีหกพันด้วย
ค่ะ
ต่อก็ไม่ลง
ค่ะ
เออไปเราไปซื้อที่ไหนมาเต็นท์เหรอ
ซื้อที่ไม่ใช่เต็นท์
บ้านคนเลย
ที่เขาเขาตัดจากอะไรที่ที่โดนรถยึดอะ
อ่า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 
ตัดรถยึดอะ
เออแล้วเราไป
ไปนั้นแล้วเขาไปส่งเต็นท์อีกทีไว้เต็นท์มาตัดจากเขาอีกที
แต่เราไปตัดก่อนเลย
ใช่พอเราเขามาได้มาเขาจะขายที่บ้านมาปล่อยตัดมาปล่อยเราก็ไปเจอเข้าในเพจเราก็สนใจตัวนี้
อ่า ครับ อ๋อ
สภาพมันสวยน็อตเนิร์ดไม่ขยับเลย
เออ
ลูกชายเป็นช่างด้วยเขาก็ดูเป็นนะคะลูกชายดูลูกชายบอกเอาเลยแม่ <laughs> ค่ะ
อ๋อ โอ เออสวยสวย ถือว่าลงตัวมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูโครงตู้โครงตู้นี่ของที่ไหนนะพี่พี่จุก
ร้านเซ้นค่ะเซ้นรังสิตค่ะ
เซนนะ เออเซนรังสิต
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตู้เก่าหรือตู้ใหม่ขึ้นใหม่
ตู้ใหม่ขึ้นใหม่เลย
ขึ้นใหม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
มันต่างจากรถขนของรถ Lazada รถที่แบบว่าเขาขนของยังไงฮะมัน
ต่างก็คือสเปค
สเปคมันยังไง
โดยปกติที่ทั่วๆไปเขาจะใช้อลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก
แต่เราสั่งเขาแบบพิเศษให้มันหนาพิเศษ ศูนย์จุดแปด
ครับ เอา ศูนย์จุดแปด เลย
ค่ะเหล็กเหล็กอะไรนี่หนาฝาปกติหมดเลยค่ะ
อ่าฮะแล้วหัวด้านหน้าแหละครับปกติทั่ว
หัวหัวหัวนี่ก็คือเหมือนกับหัวตู้ทึบโดยทั่วไปตู้ทึบเขาจะมีหัวหลายอย่างหลายแบบ
อ่า อ่าฮะ
แต่เราเลือกแบบเนี้ยมันไม่มันไม่เพียวมันไม่เพียวอ่าถ้าเพียวมันก็จะตรงนี้จะแคบ
อ่าใช่
เราก็ให้มันมันมันมีทรงขึ้นมาหน่อยนึงให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อที่เวลาเวลานอนที่จะได้นอนเหยียดขาไปสะดวก
อ๋อ อ่าแต่รถตัวทั่วไปเนี่ยมันเป็นตัวหัวเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออหน้ารุ่นรุ่นที่แบบว่าไม่มีแคปอ่ะใช่ไหมส่วนมากตรงนี้มันก็จะมียื่นขึ้นมาหน่อยนึงแต่ของเรานี่เป็นแคป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นอนเราก็เลย
ค่ะ
ข้างบนที่นอนเราเลยเหลือเฟือเลย
ใช่ เหลือเหลือแล้วเราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เฉพาะแค่ตรงนี้ก็เราทำสไลด์ออกมาด้วยเพิ่ม
เออ อ่าฮะ อ๋อพอมันทำออกมาแล้วลงตัวมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วเซ็นเขารับประกันให้ยังไงครับพี่เรื่องความการรั่วกันอะไรพวกนี้พี่
เขารับประกันสองปีค่ะ
สองปีโอเค
แต่มันไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเขายาดีดูแล้วโอเค
เขาก็มีประสบการณ์นะเนาะ
ค่ะ
น่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องรั่วเรื่องอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าอันนี้มันมันทรงมันทรงไม่เหมือนที่เขาต่อแบบรถบ้านโดยตรงมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อ่าใช่
สี่เหลี่ยมมันก็จะยาแนวซิลิโคนมันตรงตรงเหลี่ยมพอดีใช่ไหม
อืม อ่า
อันนี้มันจะมีโค้งรับลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ไม่น่าจะรั่วง่ายนะเพราะมันมันมันรับลงมาอย่างนี้
อ่า ครับมีประสบการณ์เขาจะน่าจะลงซิลิโคนเยอะๆอ่ะพี่
ค่ะ
ไม่น่ามีปัญหา
ค่ะ
อ่าด้านหน้าก็คือประมาณนี้นะครับเออเดี๋ยวก่อนมีหน้าต่างอย่างเงี้ยคือบานอะไรฮะเนี่ยพี่พี่
บานกระทุ้งค่ะ
ครับพี่จุกเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมอ่าอยากดูนิดนึงบานกระทุ้งอันนี้เปิดจากข้างในเนาะ
ได้ค่ะ เกิดจากข้างในค่ะ
ครับ อ่า ครับจะเป็นบานแบบนี้ไม่มีมุ้งลวดใช่ไหมพี่
ไม่มีค่ะ เพราะเรามีผ้าม่านมันบางๆมันนั่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
เวลาไปนั้นมันก็ไม่ค่อยมียุงอยู่แล้วแล้วกลางคืนเราก็
อ่าฮะ
เราเออเราก็ปิดนอนเปิดแอร์นอนอยู่แล้ว
เราก็ปิด อือฮึ อือฮึ
พอมุ้งลวดมันจะติดยาก
เราก็เปิดเฉพาะกลางวัน
ใช่ค่ะ
กลางคืนเราก็จะไม่เปิด
ใช่ค่ะ
นะ
ตัวเตี้ยต้องใช้นี่
ใช้อุปกรณ์
อ่าถ้าแฟนเขาจะดึงได้ง่ายเราจะเตี้ยกว่าเขา
อ๋อ ครับ
ก็อย่างนี้ก็ปิดไปตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้
อ่าฮะ
ค่อยๆเพราะว่านี่มันดูดมันดูด
อ๋อ หนักอ๋อมันดูด
ใช่
เพราะว่าโช้คมันดูดเข้าไปใช่ไหมโช้คก็ใช้โช้คสองตัวเลย
ใช่โช้คดูดต้องค่อยๆต้องต้องคนรู้ใจพอใช้แล้วเราจะรู้ใจเอง
อ๋อ
ถ้าไปไปปล่อยเลยมันก็จะแรง
อ่าฮะ แล้วหน้าต่างคือสเปคเดียวกับด้านข้างนั่นแหละแต่เอาตั้งขึ้นเฉยๆ
ใช่ค่ะ
ปกติมันนอน
ค่ะอันนี้แต่อันนี้มันแปดสิบ
อ่า อ่าฮะ
ตอนแรกกะจะเมตรหนึ่งความความยาวอะความกว้างเมตรหนึ่งมันมันเมตรไม่ได้เพราะมันติดตรงนี้
ครับ ครับ พี่จุกหน้าต่างด้านข้างก็แปดสิบเหมือนกัน สเปคเดียวกันหมดเลยนะ
อันนู้นอันนู้นน่าจะ แปดสิบเมตรหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เหรอเท่ากันนะ
แปดสิบมั้งใช่ใช่แปดสิบค่ะ
อืมเท่ากันแล้วแหละพี่
ใช่ค่ะแปดสิบ
ดูแล้วนะมีแล้วก็มีบันไดขึ้นหลังคา
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเอาเหล็กหนากว่าปกติ
อืม มันก็หนักแต่โช้คมันดีอะเนาะ
ใช่โชคดีแล้วเปิดต้องอย่างนี้ลงขึ้นมา
มันก็เลยอยู่ อืมโอ
ตอนแรก้
ย
ตอนแรกเขาเอออย่างที่เขาทำกันประตูเปิดอย่างนี้ได้แต่เรา
อ่าตู้กับข้าว
แต่เราอยากได้อย่างนี้เพราะมันบังแดดได้ด้วย
เออใช่ ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะเวลาไป
แล้วเช้าก็
ไปทะเลไปอะไรเนี่ยถอยหลังเข้าเลยอ่ะ
ใช่ เช้านี่ก็ไม่ ไม่ขี้เกียจกางใช้แบบว่าไฟชีตหรือปกติไอ้คันนู้นจะมีออนนิ่งอันนี้คือไม่ติด
อืม
เราก็นั่งในรถเนี่ย
อ๋อเออ
ชิวๆ
เออ
แต่ก็เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้แล้วก็ชงกาแฟตรงนี้เลย
ครับ อืม ด้านบนฝาปิดท้ายนะครับในรายละเอียดเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าเป็นกระเบื้องยางนะ
กระเบื้องยางใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นกระเบื้องยางแล้วปิดฝาท้ายเลยนะครับเขามีไม้ติดก่อนหรือป่ะ
มีมีอัดบางๆไม่อัดบางๆนี่ก็คือจากจากร้านเซ้งเขาทำมาช่างเขาก็เอากระเบื้องยาง
ใช่ไหม แต่โช้คเนี่ยแล้วมันมันดึงได้ดีมากๆเลยแล้วดึงแบบ ดึงถ้าไม่ไหวดึงถ้าไม่ลงเลยนะ
ใช่
เออรับรองได้ไม่ไม่ต้องกลัวนะที่มันจะตีลงมานะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีไฟเส้น แอล อี ดี นะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เป็นตัวเออเป็นเป็นตัว L อยู่ด้วยนะครับ
เปิดไหม
อ่าลองลองเปิดเลยครับพี่เปิดเลย เปิดให้หมดเลยฮะโอ้โห
อันนี้เขาต้องเปิด
อ๋อ
ตรงนี้
อ่าแล้ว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 ฝั่งนี้อะฮะฝั่งนี้ไม่ขึ้นเหรอครับ
ฝั่งนี้มีแค่ตรงนั้นค่ะ
อ๋ออันอันอันนี้เป็นแค่กล่องเฉยๆ
ค่ะค่ะ
<laughs> ผมก็นึกว่าแต่เป็นไฟเส้นเอามี
มีแค่ตรงนั้นกล่องกล่องร้อยสายไฟเลยเฉย
กลางคืนสว่างมากไหมพี่กลางคืนสว่างไหม
ฟางดิสว่างนะคะค่ะโอเคเลยอันนี้คือสว่างมากมากมาก
ใช่ไหม โอ้ ใช่
แล้วก็
แสบตาเลย
เปิดเฉพาะกิจแป๊บแป๊บ
อือหือ
เพราะว่ามันกินไฟเหมือนกันนะ
อ่า
อันเนี้ย
เหรอ
ค่ะเพราะมันสว่างไงคะ
ครับ
เราก็ใช้พอกลางคืนกลางคืนแล้วก็ใช้ไฟ แอล อี ดีเล็กๆเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
ครับ อ ม นะฮะอ่ะมาเรามาเริ่มเริ่มดูกันเลยนะครับ คือตอนนี้เราทำเป็นเป็นเป็นโซฟานั่งอยู่
ค่ะ
นะครับมันยังไม่เป็นที่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นที่นอนปุ๊บเนี่ยเราก็พับตัวพับตัวนี้ลง
ใช่สไลด์
อ่ะเดี๋ยวเราขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราถึงไปดูกันเดี๋ยวมาดูไอ้ตรงนี้ก่อนตัวนี้มันคืออะไรฮะ
อันเนี้ยแหละค่ะ
อ่าใช่ครับเคาน์เตอร์ตัวเนี้ย
อันนี้ อันนี้พี่ซื้อไม้มาต่างหาก
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นอ่างละ
โอ้ย
อ่างล้างจานล้างแก้วกาแฟเล็ก้ๆ
โอ
ไม่ ไม่ได้ล้างหนักๆหรอก
อ่างใหญ่มากอ่างอ่างใหญ่มาก
เพราะว่าอันนี้ใหญ่เนี่ย ตอนแรกช่างเขาบอกว่า พี่อ่างใหญ่เกินไปเปล่าพี่
เออเออเออ
บอกว่าไม่เป็นไรเราชอบ ชอบเพราะว่าเราซื้อของสัมภาระไว้ที่นี้เลย
เหรอ ครับครับ
วางในนี้เลยได้เลย
อ๋อ
ของกินวางในนี้ได้เลย สบาย
<laughs>
แล้วก็นี่ตั้งนี่วางอีกชั้นนึงอีก
เออ โอ้โห ฉลาดจริงๆเลยโอ้โหไอเดียพี่ดีมากๆเลยนะเป็นทำเป็นพวกใส่ผักใส่อะไรได้เลยนะ
ได้หมดเลยครบ
ผลมงผลไม้ใส่เลย
ได้หมดเลย
โอ้โหดีนะถ้าเกิด
เช้ากาแฟกินกาแฟเลยตั้งของเอากาน้ำร้อนเสียบก็แล้วก็ชงกาแฟตรงนี้ง่าย
อ่า โอ้โห ไอเดียดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ทำเป็นเขียงได้เลยนะพี่นะ
ๆก็ ได้หมดทุกอย่าง
ทำเป็นที่ทำเป็นโต๊ะวางของได้อะถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะนั่งดริปกาแฟนั่งกันทำอะไรกับคงกับข้าวนี่ยังได้เลย
ได้ได้ เวเวลากินข้าวกันสองคนขี้เกียจลงไปข้างล่าง
อ่า อ่า
ก็เนี่ยเลื่อนเลื่อนเบาะมาปรับเสมอตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วแฟนก็นั่งตรงนี้เราก็นั่งตรงนี้กินข้าว
อ่าฮะ อ๋ออ่าฮะเตียงนอนอย่างเงี้ยพี่มันเราทำเป็นโซฟาอย่างนี้หรือว่าทำเป็นที่นอนได้บ้าง
เป็นโต๊ะกินข้าว ทำเป็นที่นอนได้ ปรับได้สามระดับ
แต่ก็ไม่เคยทำ
ทำ
อ่ะแล้วแล้วปกติพี่ไปกันกี่คน
นอน สองคน
สองคนก็นอนข้างบนเลยแล้วนี่
อ๋อให้แฟนก็นอนตามสบายเลยตีแปลงข้างบนเขาตัวใหญ่
อ๋อ
เขาต้องสูงตัวใหญ่ด้วยให้เขาตามสบายแล้วนอนข้างล่าง
เออเออเออ อ๋อโอเคโอเคโอเคแยกที่นอนกัน
สบาย ใช่ให้เขานอน
นะฮะเพราะว่าบางทีอาจจะดิ้นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ นอนข้างล่างสบาย
อือฮึ พี่พี่จุกทำเป็นที่นอนให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูขั้นตอนรู้สึกว่ามันจะไม่ยากอะไรนะ
ไม่ยากค่ะ
มันเหมือนกับเป็นเหมือนกับเบาะรถเลยอ่ะ
อืม เลื่อน
อ๋อ อ่า
ตรงนี้ นี่ขึ้นได้
อือฮึ
อันเมื่อกี้ระดับหนึ่งนะ
อ่าฮะ
นี่สองระดับนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เลื่อนมานิดนึงเพราะว่าโทรทัศน์มันบังคับ
ครับ อ๋อ อ่า นะฮะ เรียบร้อย
ค่ะ
แต่ไม่ติดไม่ติดถึงนี่ใช่ไหมพี่มันมีช่องโหว่อยู่หน่อยนึง
ก็เอา ไม่ไม่ อ่าไม่ติดค่ะ
ครับ ก็นอนคนเดียวเนาะ
ติดถึง นอนคนเดียวสบายอย่างนี้
อืม ครับ
แต่เวลาปูท็อปปูแล้วก็มันก็เต็มไปเลยนะ
อ๋อ
มันก็ไปสบาย
เออ ความยาวมันเท่าไหร่อ่ะพี่ความยาวเมตรเจ็ดสิบ
ค่ะ นอนสบายอ่ะเพราะพี่
แล้วปกติพี่จุกนอนเอาหัวไปทางไหน
เอาหัวมาทางนี้
เอาหัวไปด้านท้าย
ค่ะ
นะ
เอาเท้าไปทางนี้
อ๋อนอนดูทีวี
ใช่แล้วแฟนเขาก็นอนนู้นเอาหัวมางี้เอาเท้าไปงุ้น
อ่า
บางทีเขาก็ขวางมั่งแล้วแต่เขา
อ่า อ๋อนอนขวางได้ด้วยเหรอพี่จุก
<laughs> ได้เขาจะทะแยงมั่ง <laughs> เพราะมัน
อ๋อ จริงๆข้างบนเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนุ่มสาวนะพี่จุกนะ
ได้สบายสองคน
เออเขาก็นอนกันสองคนได้เนาะแต่เราแต่แต่เราก็เอาแบบสบายอะเนาะ
ตัวเล็กๆใช่สูงอายุแล้วแล้วตัวใหญ่ทั้งคู่เขานอนข้างบนคนข้างล่างคน
อ่า ครับ เออฮะเพราะบางบางทีเวลาเวลา เวลาตอนกลางคืนเนี่ยนอนเขาเรียกอะไรนะนอนดิ้นนอนอะไรอย่างงี้เนาะอีกคนหนึ่งจะได้ไม่ต้องตื่น
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือ กว้างเมตรเจ็ดสิบ
ครับอือฮึ
อันนี้เมตรแปดสิบหก
โอ้โหเดี๋ยว
จริงๆมันมันมันพับสไลด์เก็บได้นะ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันมันหนักขี้เกียจเก็บ
เออ
เราสองคนก็สบายสบาย
ก็คือ คือสไลด์ตัวนี้เนาะ
ใช่ยกขึ้นมาแล้วก็สไลด์ขึ้นไปเก็บได้
อ่า อ่า ตัวสไลด์แล้วแล้วตัวแผ่นบนนี่ล่ะพี่เราพับไปหรือเปล่า
ใช่ดันดันข้างล่างขึ้นนึงนิดนึง
อ่าฮะอ๋อ
แล้วก็ขึ้น
สไลด์ขึ้นไป
ดันขึ้นไปใช่ค่ะ
turn กันอือฮึ
เทิร์นกัน
อ๋อ
แล้วตัวนี้ก็ดันเก็บได้
ครับครับตู้นี่คือมาอย่างไงครับพี่พี่จุกอธิบายตู้ให้ผมสักนิดนึง
อันนี้ตู้ซื้อเอง
มันมันมาแค่ไหนมันมาแค่นี้
แค่นี้
อ่าแล้วข้างข้างบน
ที่ช่างเขาสวยงาม
เขาทำเป็นอะไรครับพี่ข้างบนอ่ะ
เขาทำให้
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาโอเคเขาทำให้สวยเลย
ทำเป็นที่เก็บของได้นะ
ค่ะ เพราะเพราะว่าจะจะจะชิดขึ้นไปตัวนี้มันชิดขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันติดตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ทรงเหลี่ยมเหมือน
โอ้ ครับ อ่า อ่า ครับ
เหมือนตู้รถบ้านโดยตรงใช่ไหมมันเป็นตู้ทึบมันทรงมนไง
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
มันมันมันนั่นดันไปไม่ถึง
อืม เพราะว่ามันเป็นตู้มันเป็นตู้สำเร็จรูปมาเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะสำเร็จรูป
มันไม่ใช่ไม่ได้สั่งทำ
ใช่ค่ะสำเร็จรูป
นะครับเราเราซื้อตู้สำเร็จรูปมาแล้วก็ให้ช่างมันใส่ให้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ หัวเคยโดนบ้างไหมพี่หรือว่ายังไม่โดน
เนี่ยเหรอมีบ้างนะ
อืม มีบ้างมีบ้างนี่แสดงว่าโดนแล้ว
แต่ก็ชิน แรกๆก็มีบ้างแต่มันก็ชิน
อ๋อ อย่างนี้นะ
นี่ค่ะ
อย่างนี้นะ
ค่ะ
อือฮึ
อุปกรณ์เยอะ
พี่จุกแล้วไอ้ที่ลายที่เรามองเห็นเห็นว่าเป็นลายไม้เนี่ยมันคือสติกเกอร์เหรอพี่
สติกเกอร์ค่ะ
เป็นสติกเกอร์นะไม่ใช่ลามิเนตนะ
ไม่ใช่อ่ะสติกเกอร์
ครับผม ข้อดีของสติกเกอร์นี่ก็คือพอมันเก่าแล้วก็เปลี่ยนลาย
ใช่เบื่อแล้วก็ลอกเปลี่ยนใหม่อันนี้ก็คือเขาใช้ไม้ก็คือไม้เขียวเรียกไม้อะไรนะ
นะ ครับ ครับไม้เอช
ไม้เขียวอ่านั่นแหละค่ะ
เอ็มอาร์ ครับ
ใช้ไม้เขียวแต่มันก็
อืม
แข็งนะ
แข็งดิ
แข็งเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่า
ไม้เอช เอ็มอาร์แข็งไม้กันชื้น
อืมมันจะรับน้ำหนักได้ดีเขาบอกใส่ไปเถอะตู้เนี่ย <laughs> จะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะเพราะว่ารับน้ำหนักได้ดีเขาอย่างเงี้ยเขาทำแน่นหนา
ครับ อืม อืม ครับ ด้านหลังมันมองไม่เห็นไม่ไม่ได้เปิดช่องกระจกมองไม่เห็นแต่พี่จุกก็ขับได้เนาะไม่ไม่ซีเรียสอะไร
อ๋อขับได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีกล้องหน้ากล้องหลังอยู่แล้ว
อ๋อใส่กล้องหลังด้านหลังกระจกตรงนี้ก็เป็นปิดทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำเป็นแสงไฟลอดออกมา
ค่ะ
แบตเตอรี่อยู่ที่ไหนครับพี่จุก
แบตเตอรี่อยู่ใต้นี้
อ๋อ
บอกให้เราบอกให้เขาฝังไว้เรียงไว้นี่เลย
ครับ
ไม่ใช่เป็นทำเป็นตู้เป็นกล่องนะให้เขาเรียงไว้ในนี่เลย
อือฮึ
ในตู้ที่นั่งเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ให้เขาเรียง
เออเออเออ
เพราะว่าไม่สามารถยกได้มันมันเอาไว้ข้างนอกมันเกะกะ
อ๋อ
เราทำให้เขาบอกให้ เราความต้องการเราบอกว่าต้องการเก็บแบตเตอรี่เรียงเก็บไปข้างในเลย
ครับ ครับ ต้องนั่งลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็งัดขึ้น
นี่ สเต็ปนี้ก็ได้
ไอ้เบาะโซฟาเนี่ยเราทำมาจากที่ไหนฮะพี่จุก
ร้านที่ดอนเมืองอะ จำชื่อร้านไม่ได้ละไปทำอันนี้พี่ไปสั่งทำเอง
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ซื้อสั่งทำเองมันมันไอ้นี่มันแน่นไป
ครับ
ความมันมันยาวไปเพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
เขาปิดขึ้นมาแล้วมาโดนตรงนี้หน่อย
อือฮึ อืออ๋อ
ตอนแรกคือที่ ที่ที่มันมันมันโดนตรงนี้ก็สาเหตุก็ตอนแรกมันใส่กรมันเล็กไป
ครับ อือฮึอือฮึ
มันรูด
อือฮึ
รูดตอนนี้คือช่างก็ใส่กรมันอย่างแน่นเลยอย่างหนาเลย
อ๋อ อืมอืมอืม ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวนะพี่จุกตรงข้างล่างเนี่ย
ค่ะ อ๋อตู้เย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนที่ถึงตู้เย็นรางข้างล่างเนี่ยพี่
ค่ะ
เขาทำยังไงฮะ
ช่างเขาทำเนี่ยเขาทำเป็นรางให้เขาบอกเดี๋ยวจัดการให้
อ๋อ อือฮึ เป็นรางสไลด์แต่ไม่ใช่รางลูกปืนนะ
ไม่แน่ใจนะไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ลูกปืน
เออเป็น เป็นอลูมิเนียมครอบนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อือฮึ โอ้โหครอบไว้เพื่อ แล้วข้างบนเป็นอะไรฮะเป็นตู้เย็นเหรอพี่
อันนี้ตู้เย็น
เราดึงออกมายังไงฮะเวลาจะใช้อะ
ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้เสียบไฟไม่ได้เปิด นี่
อ๋อ
ตู้เย็นไม่ได้ล้างเลยลืม
อืมอืม เดี๋ยวนะ ลักษณะแบบนี้เปิดขึ้นแบบนี้
ค่ะ
อ่าเปิดฝาขึ้นแบบนี้นะครับโอ้จะประโยชน์ใช้สอยดีมากๆเลยเวลาเราทำกับคงกับข้าวเออปกติพี่พี่จุนั่งทำกับข้าวตรงไหน
ใช่ ก็ทำนี้
อ๋อบนรถเลยเหรอ
มันไม่ได้ทำอะไรหนักๆอะค่ะอุ่นส่วนมากจะอุ่นเข้าไอ้หม้อ
อ๋อ ครับ
หม้ออบลมร้อนนะคะ
อือฮึอือฮึ ก็ปกติเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวทานเท่าไหร่นัก
ใช่ค่ะ
อือฮึ แล้วทานกับข้าวยังไงฮะซื้ออาหารทานกันเหรอพี่
ซื้ออาหารมั่งนี่ก็หุงข้าวแล้วแต่
อือฮึ อ๋อ
แล้วแต่สะดวกถ้าไปหลายวันเพราะว่าอันนี้คือยังไม่ได้ไปหลายวันไงถ้าทริปว่าไปใต้หลายๆวันก็คงจะต้องหาทำกับข้าวเองอ่ะ
อ๋อ อือฮึอือตู้เย็นเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเออ
เพราะเรามีตู้เย็นมีใช่ค่ะ
นะนะครับก็เป็นตู้เย็นนะฮะออกแบบดีมากๆแล้วตรงนี้
ตรง ตรงนู้นก็มีที่เก็บของนะก็ช่างเขาทำให้
อ่ามีที่เก็บของอ๋อโอเค
ตรงข้างในนี่ไงข้าวสาร
อ๋อเป็นบานสไลด์นะพี่จุกนะ
ใช่ค่ะ
เออ
นี่เก็บของได้เยอะเหมือนกัน
ครับเป็นบานสไลด์เก็บของได้เยอะ ใต้เตียงก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้องสไลด์ที่นอนอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่นั่งในระเด็บระเด็บหนึ่งอันนี้นั่งนี่ก็ไม่ติด
อ่าฮะ อ่า แล้วแล้วแล้วถ้าดึงขึ้นอย่างนี้เราใช้ตูดดันเนี่ยมันไปไหม
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันมีที่ล็อก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เราต้องไปข้างล่าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงตรงนี้นะ
ค่ะ
ดึงให้ปุ๊บอ่ะพี่ดันใช้ตูดดัน
ได้ ได้
ดันดันดันมาหลังสุดเลย
อ่าหลังสุดได้
ให้สุดเลย
อ่า
ปั๊บโอเค อ่านี่นะครับก็จะจะเป็นมันจะเป็นกรล็อกไว้
ค่ะ พี่ไม่ชอบที่ว่าถ้าเป็นทำเป็นตู้ไม้แล้วมันจะนั่งแข็งๆอ่ะ
อ่า
มันเราสามไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน อิริยาบถได้
ครับ
มันจะแข็งนั่งอยู่เงี้ย
อ่า
ใช่อันนี้มันสามารถปรับได้หลายหลายระดับพี่ก็เลยชอบแบบนี้ชอบ
เออ อือฮึ อือฮึอือฮึ
ชอบที่ก็ทำใน
แม่เสียดายเสียดายข้างในมันนั่งไม่ได้เนาะเข้าไปนั่งไม่ได้เนาะ
ชอบที่ก็ทำในรถตู้ ใช่ นั่งถ้าจะนั่งจริงก็ต้องเก็บขึ้นไปให้ได้สบาย
ใช่ใช่ นะ
แต่ขี้เกียจ
เออขี้เกียจ
<laughs> เพราะว่าเราไปกันสองคนเราเอาแบบสบายที่สุดไง
ครับ อือฮึ อือฮึ
ขี้เกียจมานั่ง เดี๋ยวมาสไลด์มาเก็บมากางมาปูที่นอนอีก
อือฮึ
เพราะไอเนี้ยมันรื้อแล้วมันหนักเนี่ยตัวเนี้ยมันหนัก
อือฮึ อือฮึ
ที่จะเอาลงมา
แบตเตอรี่เนี่ยเราเราจะ service ยังไงครับพี่แต่ตัวนี้มันยกขึ้นได้ไหม
ตรงเนี้ยได้
อ่าฮะ
ยกได้ยกให้ดู
ครับ อ๋อไม่หนักนี่ใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
โอเคเลยนะฮะ
เราเลื่อนไป
อ่ะ สองร้อยแปดสิบแอมป์เนาะยี่สิบสี่โวลต์นะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมี auto transfer switch อยู่ตรงนู้นนะครับ
ค่ะ
ไอ้พวกนี้เป็น safety พวกเบรกเกอร์เบรกอะไรตัวนั้น charger ครับ อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ครับพี่
ห้าพัน
ห้าพันใช่ไหมของ
ค่ะ
ดี เอ เนาะ
ค่ะ
นะฮะ โอเคเลยนะครับก็ได้เลยนะครับ
ตอนแรกตอนแรกสามสามพันห้าเลยเขาเลยเพิ่มให้เป็นห้าพันเขากลัวว่าเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ
อ่า ใช่
ห้าพันโอเคแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่โอเคก็แปดพันเลยนะคะ
เหรอ
อืม
มัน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  ห้าพันนี่มันใช้อะไรได้บ้างพร้อม
ใช้ได้ทุกอย่างครับพี่
โอเคแล้วนะ
ห้าพันเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้อย่างเดียวก็คือ เครื่องทำน้ำอุ่น
โอ้
อ่าถ้าถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ต้องแปดพัน
เราไม่ใช้อยู่แล้วเราไม่มีห้องน้ำเพราะว่า
ครับ อือฮึ
มันมันจะยุ่งยากสำหรับเรา
อ่าฮะ
แล้วก็พื้นที่มันไม่พอ
ครับ อือฮึ เดี๋ยวนะฮะพี่พี่จุกเปิดเปิดผ้าคลุมอันนี้ให้ผมดูสักนิดหนึ่งได้ไหมเอออ๋อนี่ไงเป็นฟองน้ำเนาะ
อันเนี้ยเหรอ ค่ะค่ะ
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
นะครับแผ่นอลูมิเนียม อ่ะตรงนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับฟองน้ำนิ้วหนึ่ง
ค่ะนิ้วหนึ่งค่ะ
ครับผม ก็ประมาณนี้ใหญ่มากครับเหมือนกับที่นอนหกฟุตเลยล่ะ
ค่ะ
ใหญ่ๆอ่ะ
ถ้านอนสองคนก็สบายแหละแต่ขี้เกียจ
เออสองคนนี่แบบ
เราเป็นคนที่ชอบนอนคนเดียว
ครับ ครับพี่จุกแอร์เป็นไงฮะตัวนี้เย็นไหม
แอร์เย็นค่ะ
เย็นมาก
โอเคถ้าเกิดว่าปรับทีแรกก็ปรับให้มันสตาร์ทก่อน
ยี่ฟู่นะครับอือฮึ
อ่ายี่สิบแล้วพออีตอนนอนก็เหลือประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับ
สบายสบาย
อือฮึเราเราเจาะมาจากเซนส์หรือว่า อ่าป๊อปป๊อปเป็นคนมาเจาะ
ช่างป๊อปเจาะค่ะ
อ๋อป๊อปเจาะให้เนาะ
ค่ะ
ครับยังไงฮะ
พี่ว่ามันสะใจดีนะ
เออ ดีมากๆเลย
เนี่ยมันใหญ่
ครับ
<laughs> มันใส่ของได้เยอะ
ใหญ่ดีมากนั่นแหละ
แต่ว่ามันเอเอเอประการสำคัญพี่ ไอเนี่ยมันหนาไปไหม เบาะเนี่ย
หนาไป
ถ้ามันเอาลงหน่อยมันก็จะไม่ติดหัว
ใช่ ใช่
นะ
ไม่ติดหัว
อืม
แล้วถ้าเกิดไอตัวชั้นเนี่ย แม่ถ้าเกิดมันมันมัน ลดไปสักครึ่งหนึ่งนะ
อืม
โอ้โหแบบมันจะมันจะ work มันจะไม่ติดหัวละก็คือพี่นั่งไปนั่งมาระวังหัวโขกอย่างเดียว
เวลาตอนแรกไม่ได้ซื้อตัวนี้มาใส่ล็อก
ครับ ครับ
เข้าโค้งเนี่ยกระจายไปหมดเลย
อืม อ๋อ
เพราะมันนี่มันเปิดมันดันข้างในมันดันของดันแล้วก็เปิด
เออ ใช่ใช่ ใช่
พอนี่ล็อกแล้วโอเคเลย
อ่าอยู่
ผ่าน อยู่
เออ
มันเปิดไฟนี่อันนี้
เออ สวย สวยจริงๆการออกแบบสวิตช์ของเขา
อันนี้เปิด หลับไป ค่ะ
อืม
คัสอ่าวินเทจเลยนะ
เออ สวยงามสวยงามการออกแบบวินเทจ
<laughs> สไตล์วินเทจ ค่ะ
นะครับเข้ากับลายไม้เลยเดี๋ยวมันดูมันอบอุ่นอะ
อ่า ค่ะ
ลายไม้มันดูอบอุ่นนะพี่พี่จุก
ค่ะ สวยถูกใจเลย
อืมแล้วมันมีลายกระหนกอ่ะมันมีลายอะไรด้วยอ่ะไอไอแถบนั้นนะพี่เออ
เนี่ยนะเขาเอามาตัดไง
เออ
เอามาตัดให้ดูแบบมีมิติขึ้นอ่าเวลาขี้เกียจลงอยู่ในแอร์ก็ปรับตรงเนี้ยเป็นนอนไปเลยแล้วก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้
ครับ เออ อ๋อเออ
แฟนนั่งตรงนี้พี่ก็นั่งตรงนี้ได้สบายกินข้าว
อ่าฮะเออ ข้างล่างเป็นอะไรอะพี่จุก
ฮะ
ตรงนี้ข้างล่างเนี่ย
ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ถังน้ำ
เออนะขอขอขอดูสักนิดนึงสิ อ๋อ
ถังน้ำดีน้ำเสียค่ะ
น้ำนางน้ำดี อือฮึ
ยี่สิบห้าลิตรแค่นั้น
อ่าฮะ ถังน้ำน้ำเสียก็ยี่สิบห้า
ค่ะ
ดีก็ยี่สิบห้า
ค่ะยี่สิบห้า
อือฮึ
เรื่องราคาหรืองบประมาณไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อ่ะ
พอได้สำหรับในฐานะอย่างเราอย่างเงี้ย
อ่ะพี่จุก
ถ้าอย่างเป็นแบบเป็นล้านๆมันก็ไม่ไหว
พี่ พี่จุกพูดมาอย่างนี้แล้วผมถามเลยดีกว่า ทำมาทั้งหมดเท่าไหร่พี่
เอาตัวรถหรือเฉพาะนี่
เอาไอ้ตัวรถไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรนั้นมันเอาโครงตู้โครงตู้ที่ทำเซนส์
ห้าหมื่นหกห้าร้อย
อือฮึอือฮึ
แล้วก็กระจกไปทำต่างหากอีกหมื่นหนึ่ง
อ่าฮะ
หกหมื่นหกหมื่นห้าห้าร้อยฮะ
อ่าหกหมื่นห้าอันนี้มีกระใส่มีบางกระทุ้งละ
ค่ะ
บางกระทุ้งนี่สามบานป่ะ
สามบาน
อ่าสามบาน
หมื่นหนึ่ง
นะครับละหมื่นหนึ่ง
ทั้งหมดเลยอะนะแสนแสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่นห้าพัน
อ๋อ
รวมหมดเลยที่พี่ซื้อแล้วตู้เย็นด้วยอะไรด้วยไอ้นี่ด้วยซื้อเองหมด
ครับ อ่าอ่า อ่า แสนแปดหมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะฮะก็ไม่แพงนะก็ถือว่าโอเคอยู่ยังคุมราคาอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้กันแบบยาวๆไปเลย
ค่ะ
นะครับ ลงตัวมากๆเลยแล้วก็ ท่องเที่ยวแบบมีความสุขก็คือพอมองออกมาดูข้างในเนี่ยเราเราจะรู้สึกเลยว่าว้าวมากๆนะครับมองจากข้างนอกนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอมองข้างในเข้าไปเนี่ย
อืม
รู้สึกเลยว่ามันมันว้าวลงตัว นะครับ
มัน
เออแล้วเซนส์เขารับประกันเรื่องรั่วยังไงครับพี่
เห็นเขาบอกรับประกันสองปีนะ
ละสองปี
ค่ะรั่วอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ อือฮึ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเลยมั้ง
แต่ก็มันมันหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากสองปีไปแล้วเราก็ยัง service กับเขาได้อยู่ตลอด
ค่ะ
นะฮะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าซิลิโคนค่าอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นนะ
ใช่เดี๋ยวให้ไปอัดซิลิโคนหน่อย
เออนะฮะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดมันรั่วจากข้างนอกลงมาเนี่ยมันจะมันจะ จะมีปัญหานิดนึงนะครับถ้าเกิดสมมติว่าแต่
อืม
ตู้ใหม่ๆอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ก็ไม่แน่นะรถมัน
ใช่
รถมันเขย่าอยู่ตลอดเวลาเวลาวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องสักปีนึงก็คงจะต้องไปดูนะ
ครับ อือฮึอือฮึครับ ชอบไหมพี่จุก
ชอบค่ะ
ชอบแล้วเนาะ
<laughs> ชอบ
นะฮะก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับอ่ะฝากไว้สักนิดนึงพี่จุกถ้าสมมุติว่า
โอเคแล้ว ค่ะ
ใครที่อยากจะทำรถ ตามพี่จุกเนี้ย มีเงินอยู่แสนกว่าบาทอย่างเงี้ยมีรถอยู่แล้วคันนึงนะครับงบประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย เขาจะเริ่มต้นจากไหน
ทำได้เลย ค่อยๆเลย
เขาจะเริ่มต้นยังไง
อย่างสมมติตู้ทึบเนี่ยเราจะทำตู้ทึบเนี่ยมันจะถูกกว่าตู้ไปต่อตู้รถบ้านโดยตรงอะนะ
ครับครับ
มันจะถูกกว่าเราก็ไม่ต้องเอาสเปคที่มันหนาอย่างเราสเปคโดยทั่วไป
ครับ ครับ
แล้วก็สั่งเขาเจาะหน้าต่างตามใจหน่อยหรือจะให้เขาเจาะก็ได้เขาก็เจาะให้ได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ที่เขาเจาะส่วนมากเขาจะเป็นกระจกกระจกเป็นอะไรอะอะคริลิก
อืม อะคริลิกอืม
แล้วมันจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการอันนี้คือคือเราอยากได้กรอบอย่างนี้
อืมอืม แล้วถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าเราเรา แบกกระจกเนี้ยไปให้เขาเลยอะแล้วให้เขาเจาะตามใส่ตามนี้
เออ
ก็ได้เลยใช่ไหม
มันมันมันไม่ได้อะเขาเขามีกระจกของเขาเราให้เขาเจาะช่องตามเราแล้วไปติดข้างนอกดีกว่า
อ๋อ
ร้านกระจกเยอะแยะเขารับติด
อืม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 
เราเจาะอย่างนั้นสะดวกกว่า
อืมอืม
เพราะส่วนมากเป็นเป็น รถที่เขาทำอ่ะโดยทั่วไปอ่ะ
ครับ
กระจกมันจะไม่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วไม่ได้มีกระจกดำอย่างนี้เป็นกระจกอะคริลิกใสๆอ่ะ
ครับ อืม ครับครับ
แล้วมันจะเป็นมนๆใช่ป่ะ
อืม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 
อย่างเป็น
เป็นบานสไลด์ใช่ไหมเป็นอันนี้เป็นบานสไลด์เออเออ
รถที่กระจก อ่าบานสไลด์อย่างนั้น แต่เราชอบแบบนี้ไง
อ่าฮะ
เราก็ให้เขาเจาะช่องเฉย
ไอ้แบบนั้นน่ะถูกอันแบบนั้นน่ะถูกบานสไลด์อะถูกถูกราคาถูกเลยล่ะ
ใช่ที่เขาทำมา
อืมอืมแต่นี่สามแผ่นก็ไม่แพงนะสามแผ่นหมื่นนี่ไม่แพงนะ
เออร้านรู้จักกันแต่ร้านข้างนอกที่อื่นอาจจะไม่ได้
อ๋อ
อันนี้คือร้านรู้จักกันที่เขามาทำกระจกบ้านให้อยู่แล้วรู้จัก๋กัน
อ ออืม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 
เขาก็ทำให้
ครับ
ขนาดร้านเซ้นยังบอกว่าถูกมากเลยนะพี่เขาบอกงี้
เออเออ สามแผ่นบานกระทุ้งเนี่ย
ค่ะ
หมื่นเดียวเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะทำบ้างนะครับหาร้านกระจกไม่เจอก็โทรมาหาพี่จุกกันแล้วกัน
<laughs>
นะฮะเดี๋ยวให้แกแนะนำให้ว่าทำที่ไหนอะไรยังไงนะฮะจะเป็นการบอกบอกลูกค้าไปด้วยเลยเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบนะขอบคุณพี่จุกด้วยนะครับที่ให้มาดูรถสวยๆอย่างนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่อีกนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ